กูไปชงกาแฟให้เมียกู
ไปส่งกาแฟส่งกาแฟให้น้องบี
อยากตัดผมเบิ่ง
อยากตัดผมเดี๋ยวพาไปตัดผม
When?
มื้อนี้แหละ
ฝนตก
ฝนตกก็
กูเฮ็ดงานก่อน
เฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวพาไปตัดผม
เฮ็ดงานสามสี่ชั่วโมงก่อน
ป๊าดคือเฮ็ดโดนแท้มื้อนี้มันเสาร์
เฮ็ดตังหลาย บ่เป็นหยัง กูเฮ็ดตังให้เมียกูกลับไปช้อปปิ้ง
โอ้ย อีหลีบ่
Yes.
มื้อนี้ให้บัดเจ็ตจักบาท
You remember last time กูซื้อลูบูตินให้มึง
ไอ้สติ๊กซื้อโรบอตงให้โรบอตินให้แม่นบ่
อืม
ไอ้
มื้อนี้มึงอยากได้อิหยัง
ฮะ
มื้อนี้มึงอยากได้อิหยัง
มื้อนี้มื้อนี้
มื้อนี้บ่อยากอิหยังอยากผัว
อยาก <laughs> อยากได้ผัว
โอเค
โอ้ย
อิหยังมึงอยากซื้ออิหยัง
อยากได้ อยากได้สร้อย
What is that?
สร้อย
Necklace?
เออ
Chain? ทอง
บ่เอาถอยทอง
หนึ่งบาท
บ่เอา
มึงอยากได้อิหยัง
อยากได้สร้อยทอง
กับอิหยัง
ของอยากได้
Is it diamond?
บ่เอา เอาหลวงพ่อชาแนล
Chanel? กดกูก่อน
คันซั่นกับหลวงพ่อหลุย
กดกู
เอาหลวง
กดกู
เอาหลวงพ่อหลุยหรือบ่ซั่นกับหลวงพ่อชาแนล
กูอยากเห็นมึงฮักกู เห็นมึงมึงฮักกูก่อนกลับไปซื้อ กูบ่เห็นมึงฮักกูกูบ่ซื้อ
ซื้อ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 
มึงฮักผู้ใด
ฮักไอ้สติ๊ก
ชื่ออะไร
อิหยังก็ซื้อบักสติ๊ก
กูชื่ออะไร
ซื้อบักสติ๊ก
เป็นผัวผู้ใด
เป็นผัวกู
มึงเป็นผู้ใด
เป็นเมียไอ้สติ๊ก
มึงฮักกูจักปีแล้ว
สามมือแล้ว
มึงฮักกูจักปีแล้ว
<laughs> เจ็ดปีแล้ว
มึงโกหก
เท่าไหร่
หกปี
หกปี โอเค
<laughs> No, it's เจ็ดปี
เอ อ
I meet you in สิบห้าบ่
โอ้ยเนาะ
ฮะ
กูงึดไหล
เป็นหยังมึงมีหน้าจังซี่
ก็ปีสองพันสิบห้าน่ะเดมึงพอกันกับกูเด้อ
สองพันสิบห้า
แม่น
And มึงเป็นเมียกูสองพันสิบอิหยังหก
สองพันสิบห้าบักห้ามึง
No เมีย
Yes.
กูบ่บอกเซิงบอกเมีย เมียกับผัว
อีหยัง
When we have the wedding เด้
สองพันสิบห้ามึง engage กับกูอ่ะ
สองพันสิบห้า
โอ้
No.
But we just only do in the paper in สองพันสิบหก
I mean the really married one.
สิบห้า
What the hell สิบห้า
สติ๊กเดี๋ยวกูจะเอาไปดูนี่ มึงจำอิหยังกูบ่ได้ดอก My God มึงไปไกลๆ
โอเคกูขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษกู
Wait, wait.
บักฮานี่
Where is my ring?
จำฮอดบ่ได้ ว่าอันยุกว่าว่าบอกว่ามือที่เฮาหมั่นกันว่าสั่นก็ตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าอยู่น้ำกู <laughs> อันนี้แหวนกูซื้อให้มึงเนี่ย
มึงซื้อให้กู
โอ้
นางบีซื้อให้ผัว สวยบ่ ผู้สาวเห็นไอ
เป็นตาซังอีหลี
ผู้สาวเห็นไอสติ๊กมินิฮู้กูมีเมีย
เออ แต่มึงบ่ค่อยใส่ you not like to wear.
Yes.
เบิ่งแหน่
กูบ่ใส่กูบ่อยาก
ไม่อยู่คือเก่า
ผู้สาวฮู้กูมีเมีย
บ่อยากให้ผู้สาวฮู้ว่ามีเมียว่าซั่น
อะมึงอยากใส่
เออ กูสิใส่
อันนี้ให้มึง
กูใส่ก็ได้ตัว
บ่มึงมีแล้วกูซื้อให้มึงแล้วอีห่านี่ and you lost one. Yes, and กูเสียใจ
ไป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 มึงมึงจะสิมาเสียใจเสียแตกอยู่มึงเนี่ยบอบอ
No, explain.
no, everyone hear this story often. I no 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 I not like to tell same
กูอยากจะฮู้ กดกู กดกู
one again. บอบอ
มึงบ่กดกูกูบ่ชวนกาแฟให้มึง
บ่ส่งให้กูกินกูกูก็ไปกินเอง
กดกู มึงอยากไปช้อปปิ้งมั้ยนี่ อยากไปซื้ออีหยัง Chanel
อยากได้สร้อยคอ
กอดกูก่อนจุบกู มึงฮักกู
ฮักอยู่
บอก
ฮักไอสติ๊กด้วย
มึงอยากมีลูกกับกู
บ่
เว้ย
ไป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 
มึงฮู้บ่กูเห็นเจ้าอยู่คอนโด
เห็นแค่เจ้าอยู่คอนโดเป็นหยัง
กับ เจ้าตามไอสติ๊กนางบีมีลูกบ่ นางบีนางมีท้องบ่
เออ เออ
ไอสติ๊กบอกบ่ปีหน้า
ปีหน้า
เออ
อืม
อืม
แม่น ไปไปไป จับบิดหัวโค้ยมึงได้บักห่านี่ ทำไมนางบีไม่มีลูกกับไอ้สติ๊กคะก็ข่อยยังบ่อยากมี
อีหยังลูกมึงอยากมีปี หน้า
Hang on, they ask me. You should ask me what she asked first before you gonna say like this. Okay?
No กูเข้าใจ
No, what she say then?
About ลูก
How?
She asked you not want me ลูกกับไอสติ๊ก
No, you're totally wrong. This is why I said you should you should ask me first what she say, and you should understand like clearly what answer that I told them. Okay? Sometimes it can bring in in the bad mood
บ่เครียดบ่ เครียด บ่เครียดบ่ เครียด
because of your word that you don't understand something and then you say
No. เร็วเร็วมึงบ่เว้า
you pretending like uh, you know something.
English กับกู กูบ่เข้าใจ English
<laughs>
มึงเว้าอีสานกับกู
พอใส่น้ำพอแล้ว บักฮาเห็นบ่คะ คือกูพูดภาษาอังกฤษ บักสติ๊กบอกไม่ให้กูพูดภาษาอังกฤษ
เร็วเร็ว ว้าวกูฟัง
อ๋อ คนให้นมลูกกินได้บ่จ้า
ไว้ เป็นหยังมึงบ่บอก
ลูกจะสิขี้แตกเด้อเอ้ยเด้อ
ผู้สาวตามมึง
อีหยัง
ผู้สาวตามมึง and มึงบ่เว้ากับผู้สาว
บ่บ่ ก็มึงก็ย้อนมึงเป็นยังซี่เนี่ยกูถึงไม่พูดน่ะ
บ่เข้าใจ English
อีหลี เมียเว้าอังกฤษผัวเว้าอีสานแม่นค่ะ คุณประกายแก้ว นางบีพูดภาษาอังกฤษ
เมียฝรั่ง
แต่ว่าเฮียบ่ให้นางบีเว้ามื้อเจ้าก็เห็นแล้วแม่นบ่ เห็นบ่นางบีเว้าภาษาอังกฤษบักสติ๊กบอกว่าให้กูเว้าภาษาอังกฤษ บอกให้กูเว้าภาษาอีสาน บอกให้กูเว้าลาว
กูอยากมึงเว้าฝรั่งเศสกับกู
กูสิเว้าหาสิแตกหยังบ่แม่นภาษากู
Yes มึงอยากมีอาจารย์
บ่
อาจารย์ฝรั่งเศส
บ่
Yes มึงบอกกู before you said
บอกว่าจังได
มึงบอกกูอยากไปกับอาจารย์ฝรั่งเศสกับเรียนภาษาฝรั่งเศส
อยากลองกินคุณนักรบไซเบอร์ต้องกินค่ะเอื้อยตัวเนี้ยมันเป็นกาแฟลดน้ำหนักเด้อนางบีกำลังกินอยู่นี่ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะนะคะณตอนนี้
ขอโทษเด้อ
สินค้าของนางบีขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ขอโทษเด้อ
เออ
ขอโทษไม่มึงเลยเกลียด
อ๋อฮู้จักฮู้จักขอโทษขอโทษจังซี่ก็ดี
เฮ็ด ขอโทษกูเฮ็ดมึงเลยเกลียด
ดี
อืม
จับบินหัวโคย เอาอีหลีค่ะเศร้าหอมกู
มึงอยากมีอาจารย์ฝรั่งเศส
บอ
อยากเรียนภาษาฝรั่งเศส
บอ
กูเป็นอาจารย์มึงอีห่านี่
บอต้องมาอยากเป็นอาจารย์กู
<laughs> Yes เป็นหยังมึงอยากไปกับอาจารย์
อีหยัง
Yes, before มึงบอกกู you want อาจารย์ฝรั่งเศส you go มึงอยากไปเรียนภาษาฝรั่งเศส
กูเว้าเล่นซื่อๆดอกสติ๊กฮาลังเทือ
มึงบ่เว้าเล่น
ฮาลังเทือกูก็เว้าเล่น for make you feel better
No มึง
อ๋อ
มึงบ่เว้าเล่น
อีหลีกูเว้าเล่น
มึงเว้าดีมึงเว้าอีหลี
อยากสมัครเป็นตัวแทนได้เลยค่ะคุณปู่ขอบคุณหลายๆค่ะ
กูมีลูก
คุณปู่
กูมีลูกกับมึงปีหน้ากูเว้าฝรั่งเศสกับลูกกู
ลูกมึงสิเข้าใจบ่ล่ะสติ๊ก
Yes ลูกกูเข้าใจ
แต่กูเว้าภาษาอังกฤษนะมึงมึงยังบอกให้กูเว้าภาษาอีสานอยู่
But กูบ่ปีหน้ากูบ่เว้าอีสานกูบ่เว้าอังกฤษกูเว้าฝรั่งเศสมี
มึงจำได้บ่ภาษาฝรั่งเศสมึงจำได้บ่
Bonjour, oui. Comment ça va?
<laughs>
Hein? C'était quoi ฝรั่งเศสกับนางบี
บ่เออ
Bonjour. สวัสดีครับ
เออ
Bonjour.
เอ้ยจำได้บ่บ่บ่
มึงบอก บอก
บ่ อย่ายิกกู ปักหา
Yes. ไอ้สติ๊กอยากเว้า
เว้าจังไดอีกอะ
อีสาน
เว้าอีสาน
English
อังกฤษ
กับฝรั่งเศส Yes มีลูก I want the ลูกเข้าใจอีสาน ไทยฝรั่งเศส อังกฤษ ลูกอยู่อีสานเว้ากับแม่กับพ่อ
อืมอืม
กับทุกคน
เออ
เว้าเว้าอีสานกับไทย ลูกเห็นน้องชายน้องสาวอยู่ออสเตรเลีย เว้าอังกฤษ ลูกไปฝรั่งเศสไปหาแม่ไอซิติกน้อง คุณยาย
คุณคุณย่า
คุณยาย
เออ
เว้าฝรั่งเศส
เว้าอ่ะ
อยากลูกกูเว้าฝรั่งเศสเว้าอังกฤษเว้าอีสานเว้าไทย
โอ้
เออ
เว้าบ่ละบาดนี่
International family
หัวหน้า international ว่าซั่นเอ้
Yes.
ย
Yes.
เออเออเออ international ว่าซั่น
Yes.
สำเนียงเพิ่น international
ลูกอยู่ออสเตรเลียบ่เว้าอีสานบ่เว้าไทย
เออ
Austin yes but Jessica and Jenson
เออ
เว้าเว้า English อยากอยาก Jessica กับ Jenson เว้า English กับบักจอนเคียบ
กับบักจอมเขียบ
เออ
เออ ลูกเพิ่นสิซื้อบักจอนเขียบ
อืมไปฝรั่งเศสอยากแม่กับพ่อกับน้องกับยายเว้าฝรั่งเศสกับลูกกู
เออ
ไปอีสานอยากลูกเว้าอีสานเว้าไทย
เออ
เออ
เบิ่งแม่ใหญ่แพทแพตตี้ แพตตี้ เพลงนี่ม่วนแฮงว่าซั่น
ลูกเว้าหลาย
แพตตี้อย่าสิเว้าเฮาอยากอายเขา
ลูกฉลาดเด้
ลูกผู้ใด
ลูกฉลาด
ลูกผู้ใด
ลูกมึงกับกู
วู้ยมึงไปหา
Yes ลูกฉลาด
ไปหามึงไป มึงไปไปไป
ลูกลูกฉลาดคือปอ
ไป ไป มึง มึงไปหาท่าเซิงให้ได้ก่อนไป ไป
ลูกฉลาดคือปอ
โอ้ย บักพอสลาดแฮงหลาย กูเงือดหลาย
Yes ลูกฉลาด
กินปลาซิวฮอดปานนี้มึงคือสิมาสลาด อืม ไปจากน้อยกูสิพาไปตัดผม
When
สิพาไปตัดผม
เฮ็งานก่อนขอบคุณครับมูเจ้าให้อุกกาบาตเจ็ดสิบห้าอุกกาบาต
มันไม่ได้เอิ้นว่าอุกกาบาตสติ๊กเขาเรียกว่าดาว
ดาว
ดาวเนี่ยเขาเอิ้นว่าดาวเขาเจ้า
ดาว
บ่แม่นดาวอันนี้ดาว
ดาว
เขาบ่ได้เอิ้นว่าอุกกาบาตเบิ่งดาวบักสติ๊กเอิ้นว่าอุกกาบาตมึงนี่เอิ้นไปทั่วทีปทั่วแดนเด้
เฮ็ดดียังกับอุกกาบาตเจนซี
อุกกาบาตบ่ฮู้คือกันล่ะเขาส่งมาให้นั่นมึงพากูเว่าอุกกาบาตดาวบัก
มึงบอกอุกกาบาตมึงบ่บอกดาวอย่าหา
เบิ่งเป็นหยัง You speak Thai very well I stick ว่าซั่น I stick เด้อบ่แม่นสตีฟ
ว่าอังกฤษด้วย
เออ I stick
คือลูกกู
เบิ่งบักสติ๊กเขาส่งดาวมาให้บักสติ๊กว่าเขาส่งอุกกาบาตมาให้ว่าซั่นมึงนี่เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะ
ก็ก็โดดโด
ไปไปไป
เฮ็ดตังให้เมียกลับไปซูปิง
โอ้ยอีหลีได้มึงให้กูจักบาท
มึงอยากซื้ออีหยังสองร้อยสามร้อยบาทโอเคแล้ว
สิให้กูจักบาท
สองสามร้อยกูซื้ออาหารให้มึง
สิให้กูสองสามร้อยว่าซั่น
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
มึงอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อืมไปเอาไปเอาแพดล้มมาก่อนมึงบอกกับข้าเจ้าก่อน
บ่มีตังให้นางบีบ่มีตังให้เสื้อปิง
ไอ้สติ๊กมันอยู่ใส่
อีหยัง
พัดลมแฟนอยู่ใส่
There
No.
Here สีชมพู
สีชมพู เออ เอาสีชมพูอะ
มึงอยากกูซื้ออะไรกูซื้ออะไรให้มึง
ซื้ออหย่าง
มื้อนี้บ่ซื้อโอเคบ่ไปเบิ่งกับบ่ซื้อ
คันท่านจะสิไปเบิงคันไปเบิงแล้วบ่ซื้อน่ะบ่ต้องเบิง
เออไปเบิ่งกับบ่ซื้อเบิ่งโอเคแล้ว
บ่บ่บ่ต้องไปซะนะ if
สนุก
if you take me go บัดบ่ให้กูซื้อมึงบ่ต้องพากูไปเบิงมึงสิพากูไปเบิงเฮ็ดหยัง กูบ่เคยเห็น
I gonna fix it for you. Hold it.
No no บ่ต้องสลอเสแลมึงมาอยู่ทั้งพี่
กูไปสนุกอยู่กรุงเทพกับเมีย
อีหยังสิไปสนุก
Yeah, just สนุก just วิ่งขับรถไปไปหาช้อปปิ้งกับบ่ซื้ออิหยังไปเบิ่ง
ไปให้มันม่วนซื่อ
ไปเบิ่งสัวกับบ่ซื้อ
ๆบ่ต้องไปซะนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวสิบบาทด้วยอยู่กรุงเทพ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใส่สิบบาท
อยู่คลอง
คลองใหญ่
คลองเจ้าพระยา
ของเจ้าพระยา
เออ
มึงก็หูจักของเจ้าพระยาให้กูถามมึงเนี่ยเถอะมึงเป็นคนกรุงเทพสันติสติ๊กมึงเป็นคนสุรินทร์เด้มึงก็หูจักของเจ้าพระยาให้กูถามเนี่ย
หืม เออ เออ มีคลองเจ้าพระยาอยู่กรุงเทพมีเจ้าไก่อาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
เอ้ยของเจ้าพระยา ขายก๋วยเตี๋ยวสิบบาทกูท่านได้เคยเห็นอยู่
เย้ ก๋วยเตี๋ยวนัวก๋วยเตี๋ยวหมู
หูจักเบิด
ไอ้สติ๊กมักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มึงชักสิหูเกินไปแล้วบักติ๊กมึงหูมึงหูแฮงแล้ว
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มึงสิหูคักแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทซื้อหลาย
มึงอย่าสิพูดเด้อ
อืม
มึงอย่าสิมาหูคักเด้อ
ไปกับนางบี
ไปใส่
ก๋วยเตี๋ยวคลองอยู่คลอง
สิไปกินข้าวกูไปกินอันนั้นเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวอยู่คลองเขาเอิ้นว่าคลองแสนแสบ
ฮะ
คลองแสนแสบ
บ่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกับน้ำคลองบ่ดี
อ่ะผู้ใดสิไปหูเพื่อเขาเอาน้ำคลองขึ้นมาเฮ็ดให้เบิ่ง
ฮะ บ่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกับน้ำคลอง
อ่ะโอเคนางบีซ่อม
น้ำน้ำคลองกรุงเทพบ่แซ่บ
เคยกินสันติน้ำคลองอยู่กรุงเทพนะ
เอ้อน้ำคลองอยู่กรุงเทพบ่แซ่บ
เออทานโกโก้ห้าวันลดไปสองกิโลแล้วค่ะทานอร่อยคุณเล็กเบียร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะทานดีมาเปิดดี
มึงซิมแล้วน้ำคลอง
โกโก้เบิดโปรโมชั่นไปเรียบร้อยแล้วเด้อ
ฮะ
อีหยัง
มึงซิมแล้ว
ซิมหยังอ้าย
น้ำคลองเจ้าพระยา
บ่ละก็บ่มีผู้ใดซิมน้ำของเจ้าพญาดอกบักฮามึ
บ่แซ่บบ่ดี
ง โอ้ยกูหงึดหลาย
น้ำสีดำมึงรู้บ่ฮะ
อีหยัง
น้ำสีดำมึงเข้าใจบ่
น้ำสีดำ
น้ำเป็นสีดำ
น้ำอีหยัง
เจ้าพระยา
แมน
อืมบ่กิน
ฮูดีพร้อมฮูดีพร้อม
บ่กินบ่กิน
โอเคค่ะมาค่ะมาคุยกันนะคะพี่เจ้าค่ะไปเฮ็ดงานไปโอเคเด้อหอมบ่หอมอีหยัง
โอเคไปเฮ็ดงานเด้อ มึงหอม หอมกาแฟ
หอมกาแฟนางบีหอมกาแฟสติ๊กบอกนางบีหอมกาแฟ โกโก้หมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ ใครยังไม่ปิดโปรโมชั่นนางบีตัดสิทธิ์นะคะ โอเคบอนะคะ ฉะนั้นขายราคาปกติแล้วนะคะมือเจ้าขา ใครที่ของเหลือเอาไปขาย อันนั้นคือกำไรล้วนๆ โอเคไหมคะ นั่นคือกำไรล้วนๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อตอนนี้นะคะบ่มีโปรโมชั่นโกโก้แล้ว ลูกค้าทุกคนก็ต้องซื้อราคาปกติเด้อนะคะ ซื้อราคาปกติเด้อนั่นก็คือหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบค่ะ